สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ แล้วก็วันนี้เราก็มานึ่งไก่กันค่ะ นึ่งไก่แบบง่ายๆ ง่ายที่สุดในโลก ไม่มีอะไรยุ่งยากมากมายค่ะ ไปกันเลย รากผักชีค่ะ แล้วก็ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ใส่ไปเลยเยอะๆ กระเทียมตะไคร้ซอยไว้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็พริกไทยใส่ลงไปเลย หอมๆ แล้วก็ตำๆๆ โขลกๆๆ โอเค โอเค เรียบร้อย แล้วก็เตรียมใส่ลงไป โอ้ ไม่ใช่ใส่ลงไป ไก่ก็ล้างเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ใส่ไปเลย ที่เราเตรียมไว้ ล้างไก่เรียบร้อยค่ะ โอเค ใส่ลงไป หอมจังเลย ยังไม่ได้กิน กลิ่นก็หอมแล้วค่ะ รสดีนิดนึงค่ะ เกลือนิดนึงค่ะ แล้วก็น้ำปลานิดนึงค่ะ น้ำมันหอยนิดนึงนะคะ มา แล้วก็เตรียมนึ่งกันค่ะ โอ้โห ถุงก็เกะกะจังเลยนะคะ พอดีไม่มีถุงมือ หมดเรียบร้อยค่ะ ถุงมือ ไม่เป็นไร แค่นี้ก็โอเค ง่ายๆ สบายๆ สะอาดสะอาด โอเค แล้วก็เตรียมฟอยล์ไว้ค่ะ แล้วก็เอาไก่ใส่ลงไปเลย แล้วแต่พี่ๆ เพื่อนๆ นะคะ นึ่งก็ได้ ย่างก็ได้ ยังไงก็ได้ค่ะ ใบตองอะไรนะ ใบตองกล้วยหรืออะไรนั้นน่ะ อันนั้นก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราชอบค่ะ ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใช้อะไร แค่นึ่งในที่หม้อนึ่งก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบค่ะ วิธีทำแต่ละบ้านแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ นั่นแหละ นึ่งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าค่ะ โอเค ประมาณ 1 ชั่วโมง 15 นาทีค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อย ว้าว โอ้ ตาย ร้อน ร้อน ร้อนมาก ร้อนมากมาก โอเค ปั๊บ โอเค ปั๊บ ว้าย หอมจังเลย ว้าย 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 ว้ น่ากินมากค่ะ ดู โอ้โห โอ้ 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 my god อร่อย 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 โอ้โห ร้อนร้อน หอมมาก กินกับ ล้างมือเรียบร้อยนะคะ หอม อร่อย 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 โอ้ย ง่ายๆ โอ้ย อร่อย อร่อย สุดยอดเลย